นั่งรถไฟชมวิวทุ่งนา
เล่น zipline
ปั่นเรือในร่องสวน
เล่นสไลเดอร์โคลน
เล่นโฟมปาร์ตี้
แถมยังมีบับเบิ้ลและหิมะ
อาหารสัตว์ใน mini zoo
ทำอาหารจิ๋วกินเอง
DIY คัพเค้ก
เพ้นภาพเพ้นกระเป๋า
และกิจกรรมสนุกอีกมากมาย
ทั้งหมดนี้ใกล้กรุงเทพแค่ราชบุรีนี่เอง
ตามธรรมชาติคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม
ตามคาเฟ่ที่เวลากับวายุชอบมามากค่ะ
มีกิจกรรมสนุกสนุกมากมาย
แถมอาหารที่นี่คืออร่อยมาก
อาหารคาวหวานให้เลือก
ขนมหวานเครื่องดื่มที่นี่คือดีมาก
เวลาชอบกิจกรรมอะไรที่สุดคะ
เชฟกระทะจิ๋วค่ะ
เพราะว่า
สนุกและได้กินจริง
แล้ววายุชอบอะไรครับ
ปั่นเรือในร่องสวน
เพราะว่า
ได้ปั่นเอง สนุกมาก
ที่นี่นะ สัตว์คือเยอะมาก
แถมให้เราได้ให้อาหารอย่างใกล้ชิดไว้ชอบมากม้าแคะนี่คือตัวนุ่มมาก
ตอนนี้มีสมาชิกใหม่
อาบูกับน้องหมูจุ่ม
หนูยักษ์คาปิบาร่า
น้องน่ารัก
ใครอยากพาเด็กๆ ไปสัมผัสบรรยากาศดีๆ ทำกิจกรรมสนุกๆ แบบเวลากับวายุตามมาได้ที่นี่เลยค่ะ
ตามธรรมชาติคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม
เปิดทุกวัน 10โมงเช้าถึง6โมงเย็น